จะใส่ไกลๆ ต้องใส่ไกลๆ เพราะมันร้อนไงขยายกล้องอ่ะ ขากล้องร้อน ผัดเส้นละหน้าเอาเป็นคลิปดีกว่า เพราะไม่ได้ออกไปถ่าย <laughs> ผัดเส้นละหน้าหอมหอมเจียมเจียม เจียมหอมหอม ใส่ซีอิ๊ว อะไร จะเข้ามาให้เข้าใครกินหมดนะน้อย ไม่เข้ามากินแล้วใครมากินใส่ลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นด้วย พาราน่าใส่ลูกชิ้นปลาอันนี้ผัก นี่ผัก พาราน่านี่ผัก นะไม่มีไอ้นั่นนะ เห็ดหมดแล้วสิไม่ได้ซื้อมา เห็ดหมด เห็ดผัดหมดแล้ว
ไม่ได้มานั่งขายเมื่อเช้าไม่เจอ
เช้าไม่มีมันแอบไม่มี แป้งมันใส่แป้งมัน หมูหมักหมูหมักที่ไหน หมูหมักอยู่ใส่ หมูหมักอยู่ใส่หมูหมักอยู่ใส่นี่แป้งมัน แล้วก็ช้อนมาคนให้ ช้อนมาคนคน เอา ใครจะเอฟของ ค่อยคน ผัดเส้นให้ได้ก่อนเส้นยังไม่ได้ ดูหมูหมัก ไปดูหมู กุ้งด้วยใส่กุ้ง เนี่ยเหรอ หมูหมัก ใส่หมูหมัก หมูหมักกุ้ง มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นกุ้ง10 ตัวก็ใส่10 ตัวพอ แต่หน้ากระทะยายใส่กุ้ง10 ตัวโอ้ยอร่อย อร่อยที่ฝีมือไม่ได้อร่อยที่กุ้ง ไม่ได้อร่อยที่หมูหมูไม่กิน หมูไม่กิน กินนี่ก็แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้าเป็น